สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ค่ายมวยทีเด็ด99 นะครับ ก็วันนี้จะมาทำการเช็คความฟิตของ เพชรรุ่งเรืองอ๊อดตึกแดงนะครับ ที่จะทำการแข่งขัน เป็นคู่เอกในศึกมวยไทย7สี พบกับ สมิงดำ ฉ.อจลบุญนะครับ
ขึ้นไปเร็ว
สวัสดีครับน้องแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรรุ่งเรืองอ๊อดตึกแดงครับ
ครับไฟนี้เราเจอใครนะฮะ
เจอกับพี่สมิงดำอชันบุญครับ
อ๋อต่อยที่ช่อง7นะเป็นคู่เอกใช่ไหม
ครับ
เคยเจอกันมาก่อนไหมฮะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคย
ครับ
เราได้ศึกษาดูฟอร์มเกมการชกของเขาบ้างไหม
ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็เป็นมวยเข่ามวยทรงเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ แล้วเราอ่ะเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็มวยเข่านี่ครับ
เรามีอะไรไปสู้เขาไหมหรือไม่มี
มีเข่ามีเพิ่มอาวุธมีศอกครับ
อ๋อมีศอกนะเน้นศอกนะเที่ยวนี้นะ
ครับครับ
น้ำหนักเนี่ยเราพอได้ไหมน้ำหนักหรือ
ได้ครับ
เราต่อยมาที่นี่น้ำหนักเท่าไหร่นะ
125ครับ
ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่
สบายสบายเลยนะ
ครับ
หยุดมานานนี่มีผลอะไรไหมจะ
ก็ไม่ซ้อมตลอดครับ
ซ้อมตลอดนะ
เราศึกษาเกมการชกเราคิดว่าเราชอบไหมมวยสไตล์ของคู่ต่อสู้เนี่ย
ครับก็ชอบครับชอบมวยช่วงนี้แหละครับไม่ค่อยแพ้มวยช่วงนี้ครับ
อ๋อ ไม่แพ้มวยแบบนี้นะ
ครับ
เรามีอะไรฝากถึงแฟนมวยที่ติดตามเราบ้างไหม
ก็ฝาก FC ติดตามเพชรรุ่งเรืองด้วยครับวันที่21นี้ครับต่อยคู่เอกช่อง7ครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้อง
ครับผมครับ